ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา เสนอไอเดียนะครับ หรือเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะ ทำการ ฟื้นฟูนะครับ สภาพพื้นบ้านนะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นสภาพแบบ เป็นป่า แล้วก็เป็นหญ้าเนี่ยขึ้นเต็มหมดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นโซนหน้าบ้านของผมนะครับ จะเห็นว่า มันรกมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยมีไอเดียที่อยากจะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับ ให้กลับเนี่ยมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ผมจะทำในวันนี้เนี่ยผมจะใช้ตัวหินนะครับ ซึ่งเป็นหินแผ่น นะครับ หรือว่าเรียกเป็นหินทรายนะครับ ซึ่งปริมาณที่ผมใช้เนี่ยอยู่สักประมาณหนึ่งตันเลยนะครับ แล้วก็ผมใช้เวลาทำอยู่สักประมาณสามวันนะครับ เลยวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเสนอเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็เป็นไอเดียนะครับ แล้วก็จะบอกถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ผมเจอในการทำด้วยนะครับ ว่า เจอปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยผมก็ ไปหาวัสดุในการที่จะมาทำก่อนนะครับ โดยวัสดุที่ผมใช้เนี่ยผมก็ไปเจอที่ ร้านขายหินเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ยังไม่ไม่ได้คิดว่าจะใช้หินตัวนี้นะ ตอนแรกก็กะว่าจะไปใช้หินพวกที่เป็นแบบเป็นหินบล็อกๆเลยนะครับ ที่เขาทำเป็นบล็อกไว้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ขนาดเท่าๆกันเนี่ย ครับ แต่ว่าพอไปเจอหินตัวเนี้ยผมก็เลย คิดว่าจะ มีไอเดียว่าจะใช้หินลักษณะแบบนี้เอามาทำนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมก็ถามคุณลุงเขานะครับ คุณลุงคนที่ขายเนี่ยเขาบอกเป็นหินเป็นหินทรายนะ มันจะมีลักษณะเป็นแบบแผ่นใหญ่แล้วก็ จะเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็บอกคุณลุงว่าผมจะซื้อทั้งหมดเนี่ยหนึ่งตันนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน กิโลนะครับ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยต้องยกหินนะครับ ทั้งยกขึ้นชั่งด้วย แล้วก็ยก ลงด้วยเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยซื้อ หนึ่งตันเนี่ยผมก็ต้องยกขึ้นยกลงเนี่ยรวมแล้วก็คือเหมือนยกหินทั้งหมดสองตันเลยครับ จากนั้นนะครับเมื่อผมซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอามาส่งเนาะ เมื่อเขาเอามาส่งเนี่ย ก็ตามจำนวนเลยนะครับหนึ่งตัน เมื่อเอามาส่งเนี่ยผมก็จะได้หินเนี่ยมาอยู่ที่บ้านนะครับหนึ่งตันนะครับ เมื่อได้หินเป็นที่เรียบร้อยนะสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำต่อนั่นก็คือสั่งตัวทรายนะครับ ผมต้องใช้ทรายเนี่ย ในการที่จะรองพื้นบริเวณ ตำแหน่งที่เราจะปูด้วยหินนะครับ เพราะทรายเนี่ยจะเป็นตัวช่วยปรับระดับให้นะครับ ผมก็เลยไปสั่งทรายมา ทั้งหมดสามคิวนะครับ แต่พอมาใช้จริงๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะเหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ใช้จริงๆแค่ประมาณสัก คิวครึ่งเองนะครับ สักครึ่งหนึ่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มต้นเนี่ยผมก็ ทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ก็คือจะมีพวกโต๊ะ ที่ผมวางไว้เนาะ แต่ก็ไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่า มันมีหญ้าขึ้นแล้วก็ ไม่เหมาะสำหรับการที่จะไปนั่งไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยทำไม่ได้เลยนะครับ ผมก็เลย ต้องทำการปรับปรุงนะ จากนั้นเมื่อเคลียร์โต๊ะเสร็จผมก็ทำการ ถางหญ้าดายหญ้าก่อนนะครับ เพื่อที่จะกำจัดหญ้าที่ขึ้นเนี่ยให้ออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเอาทรายเนี่ยมาลงเนาะ จะได้ไม่มีหญ้าเนี่ยมาแซมขึ้นอีกนะครับ หลังจากที่เราปูพื้นไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงของการเคลียร์พื้นที่นะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำนะพื้นที่ที่ผมทำเนี่ยมันจะกว้างอยู่สักประมาณ สาม เมตร ยาวสักประมาณ เจ็ด เมตรนะครับ ตกแล้วก็ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ ผมก็ลองคิดดูถ้าเราปูเป็น ตัว หินคอนกรีตเลยเนี่ย ผมลองคิดแล้วนะ ก็ราคาจะไม่แตกต่างกันมากนะครับ จะได้เป็นหินคอนกรีต เราไปสั่งรถมาเป็นคิวเลยนะ ตกสักประมาณสักสองคิวเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ แต่ผมลองคิดแล้วถ้าเป็นปูนเนี่ยมันก็ ก็ได้นะ แต่ว่า feel มันแบบมันจะไม่ ไม่ ไม่เหมือนกับเป็นหินนะ ผมก็เลยอยากจะทำเป็นหินดูนะครับ เพื่อที่จะเสนอเป็นแนวทางเป็นไอเดียนะ สำหรับเพื่อนๆที่จะอยากจะทำนะในการปูพื้นหรืออะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากยุ่งยากนะ ผมว่าสั่งเป็น อ่า ปูนเป็นรถเป็นคิวมาเทเลยนะครับ ก็น่าจะง่ายกว่าเนาะ ก็ในส่วนของตรงนี้นะ ก็จะมีต้นไม้ขวางอยู่ด้วยนะ ผมก็เลยต้องเอาออกนะ เป็นต้นเข็มเก่า นะครับ จากนั้นผมก็เลยทำการขุดล้อมออก แล้วก็เอาไปปลูกใส่กระถางแทนนะครับ ตรงนี้ นะครับ เมื่อขุดแล้วเนี่ย เราก็ต้องกลบ ตัวหลุมนะครับ ที่เราขุดออกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเคลียร์พื้นที่นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ส่วนตรงต้นมะลิเนี่ยนะครับ แฟนผมเขาไม่ให้เอาออกนะครับ เพราะว่าเขาอยากให้มีต้นมะลิอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยต้องทำการแบบเหมือนแบ่งพื้นที่ให้เขานะ เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ โดยการใช้ตัว อิฐมอญนะครับ เป็นอิฐมอญแฝดนะครับ มาตีล้อมเป็นเหมือนกรอบให้กับเขาไว้นะครับ ส่วนตำแหน่งนี้ก็จะมีในส่วนของต้น ต้นจำปีอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีผมวางอิฐบล็อกเก่าๆนะ เอาไว้นะครับ ผมก็เลยดูแล้วมันไม่ ไม่เข้ากับพื้นที่เท่าไหร่นะ ก็เลยเอาตัวอิฐบล็อกเนี่ยออกก่อนนะครับ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ ต่างๆนะครับ ให้มันแบบดูเรียบ เสมอกันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ผมพอผมเคลียร์พื้นดินเนี่ยมันจะมีปลวกอยู่นะ ผมก็เลยใช้ตัว ผงนะครับโรยเข้าไปนะครับ เพื่อกำจัดปลวกด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่จนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เลยต้อง อ่าทำการเอาตัวทรายนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมา อ่า รองพื้นให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ตรงนี้ก็ อ่า เราก็ทำเอาทรายนะครับ มาใส่อย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าการที่เอาทรายมาใส่เนี่ยมันก็ อ่าไม่ได้แบบว่าช่วย ให้แบบเรียบเสมออะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหินที่เราได้มาเนี่ยต้อง ต้องบอกก่อนว่าหินเนี่ยมันมีความหนาเนี่ยที่ไม่เท่ากัน แต่ที่ผมเอาทรายมาใส่เนี่ยเพื่อที่จะ อ่าเป็นการที่จะทำให้ มันเรียบขึ้นมานิดนึงนะ เสมอกันมานิดนึง แล้วก็ เอ่อ เพื่อให้มันบดบังในส่วนของดินเก่าด้วยนะครับ ไม่ให้ตัวหญ้าต่างๆเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ เมื่อเราได้ทรายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทรายในบริเวณของเราเป็นที่เต็มแล้วเนี่ย เราก็รดน้ำนิดนึงนะ เพื่อที่จะให้ทรายมันแน่นนะครับ ก็จบไปนะครับในวันแรกนะ อันนี้เป็นวันที่สองช่วงเช้านะครับ ผมก็เลยต้องรีบมาทำต่อ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยจะไม่มีแดดนะครับ ผมก็เลยมาเคลียร์พื้นที่นะครับ แล้วก็อัดทรายเนี่ยให้แน่นนิดนึงนะครับ โดยหาวัสดุที่มันแบบเป็นแผ่นเรียบๆนะ ก็ผมก็ได้เป็นกล่องตัวนี้มานะครับ เป็นกล่องไม้อัด แล้วก็มาเคาะมาตีให้ทรายเนี่ยแน่นๆหน่อยนะครับ ส่วนบริเวณเนี่ยต้นจำปีนะ ผมก็มองว่ามันควรจะมีกรอบเนาะ เพราะว่าเราจะได้เอาทรายเนี่ยมาลงแล้วก็อัดได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็เลยเอาตัวอิฐบล็อกเหมือนอิฐ อิฐมอญเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นอิฐมอญที่มีเหลืออยู่นะครับ ซึ่งซื้อมาไว้แล้วก็มันเหลือนะ อิฐมอญเนี่ยก็ราคาถูกนะ ก้อนละบาทนะครับ ก็ใช้ไม่ถึงร้อยก้อนนะครับ ตรงนี้ ถ้าประมาณสักหกสิบก้อนได้ ก็มาตีเป็นกรอบกับเขาไว้นะครับ เมื่อได้กรอบตัวต้นจำปีเรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็ทำการอัดทรายลงไปนะครับ ให้ทั่วบริเวณเลย ถัดมานะครับ ผมก็เริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะเอาหินเนี่ยต่างๆนะมาลองวางนะครับ หาตำแหน่งการวางดูนะว่าตรงไหนเนี่ยมันเหมาะสมนะครับ ซึ่งหินแต่ละก้อนเนี่ยรูปทรงต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะ ในเรื่องของความหนาอีกนะครับ ก็แตกต่างกันไปด้วย ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ การออกแบบของเราหรือมุมมองของเราแล้วครับ ว่าเราจะวางหินแบบไหนให้มันออกมาสวยหรือยังไงนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะมีในข้อผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกอ่าให้ฟังไปด้วยนะครับ เมื่อผมวางตัวหินแผ่นลงไปเนี่ยผมก็ใช้ตัวค้อนยางนะครับ ในการที่จะตีหินให้มันลงไปแนบสนิทกับตัวผิวทรายของเรานะครับ จากนั้นผมก็เริ่มเอาตัวหินต่างๆเนี่ยยกหินมาเลยทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งผมก็ต้องยกอีกรอบนึงนะ สรุปเนี่ยผมยกหินประมาณสักสามรอบนะ ก็ประมาณสักสามตันได้นะ ถ้ารวมแล้วนะครับ สามพัน กิโลนะครับ ก็เอาหินมาลองวางดูนะครับ สรุปแล้วเนี่ยผมลองดูเนี่ยมันเฉียดฉิวมากเลยนะ แทบจะไม่พอเลยครับ ในส่วนของหินที่เอามาใช้นะ ตันหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่พอเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยผมก็กะว่านึกว่าหินเนี่ยมันจะเกินนะครับ ผมก็วางตัวหินเนี่ยชิดกันมากเลยนะครับ แบบแทบจะไม่มีช่องว่างเลย แต่พอหลังๆเนี่ยพอเราเอาหินมาลองวางดูแล้วเนี่ย รู้สึกว่าหินเนี่ยมันเริ่มจะไม่พอนะ ผมก็เลยไม่อยากจะไปซื้อใหม่ ผมก็เลยแบบเริ่มจะวางห่างๆกันนะครับ ถ้าเราดูตอนหลังๆนะครับ เดี๋ยวจะเห็นว่าผมจะวางหินแบบห่างๆกันมากๆเลยนะครับ แต่ช่วงแรกๆครับ ช่วงนี้จะวาง ชิดกันอยู่นะครับ จะ วางใกล้ๆกัน อยู่พอสมควรนะครับ ก็นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็จะเป็นการวางเรียงหินต่างๆของเรานะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ เอ่อ การออกแบบหรือการ อ่า ชอบความชอบของแต่ละคนเลยว่าเราจะวางหินลักษณะแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ตรงนี้ก็ใช้เวลา อยู่ประมาณสักเกือบวันเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ ตั้งแต่เช้าจนแบบบ่ายๆเลยครับ จนแดดเนี่ยเริ่มส่องเข้ามานะครับ ผมก็นั่งวางเอาหิน รูปทรงต่างๆ ลองมาวางสับเปลี่ยนกันไปมานะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นความยากอย่างหนึ่งเลยของการใช้ ตัวหินแผ่นแบบนี้นะ เพราะว่าขนาดรูปทรงของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะ ผมอยากเสนอเป็นแค่แนวทางแล้วก็เป็นไอเดียเฉยๆนะครับ อ่า ไม่แนะนำว่าใครที่แบบว่า อ่า ไม่ชอบนะ ก็ไม่อยากให้ทำตามนะ อยากให้ดูเป็นแค่ไอเดีย แล้วก็ดูว่าส่วนไหนที่จะเอาไปทำไปปรับเปลี่ยนหรือว่าทำให้มันดีขึ้นได้เนี่ย ก็อยากให้เอาไปทำดูนะครับ ก็จะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายๆแล้วนะครับ มันก็จะมีแดดส่องเนี่ย ผมก็เลยต้องไปหาผ้าใบนะครับ มาลอง มากันแดดนะครับ เพื่อที่จะทำงานต่อให้ได้นะครับ ผมก็เอาผ้าใบตรงนี้มา มาวางแล้วก็ทำงานต่อนะ ทำการจัดเรียงไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็ ทำอยู่ตรงเนี้ยเรียงหินเนี่ยอยู่ประมาณสักผมว่าประมาณสักหกชั่วโมงได้เลยนะ ห้าหกชั่วโมงนะครับ นั่งเรียงไปนะครับ จับเปลี่ยนเรียงไปเรียงมานะครับ กว่าจะได้เป็น รูปทรงตามพื้นที่ออกมาเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ แล้วแดดก็ร้อนด้วยนะครับ ต้องบอกว่าการทำ อ่า งานอันนี้เนี่ยต้อง ต้องเตรียมกำลังกายไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องยกหินเยอะมาก แล้วก็ หลังเนี่ยผมบอกผมปวดหลังมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็เริ่มจะวางได้เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็อันนี้เริ่มจะช่วงสักบ่ายสี่บ่าย บ่ายห้าโมงเย็นแล้วก็แดดเริ่มร่มแล้วนะครับ ผมก็เลยเอาตัวร่มออกไปนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ วางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ย นะครับ จะมีช่องว่างเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนะครับ ขัดในส่วนของตำแหน่งของหินที่มันมีมุมนะครับ มุมแหลมๆหน่อยเนี่ยนะครับ เพราะหินตัวนี้ก็จะมีบาง บางตำแหน่งนะครับ บางก้อนก็จะมีมุมที่แหลมๆนะ ผมก็เอาค้อนแล้วก็ตะไบนะครับ ตะไบเหล็กเนี่ย มาทำการฝนให้มันเรียบๆมนๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดเราใช้หินในการปูนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกบนต้นคลิปไปนะครับว่าถ้าเราไม่ไม่แบบว่าไม่ซีเรียสอะไรมากนะ ผมว่าปูเป็นแบบจ้างรถเทปูนมาเทเลยนะครับ สองคิวจบเลยนะครับ ก็จะง่ายกว่านะครับ ถ้าใครแบบไม่ชอบลวดลายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เนี้ยผมอยากจะมาเสนอเป็นแนวทางแล้วก็ทำให้ดูนะครับว่ามันมีข้อดีลักษณะดีอะไรอย่างไงนะครับ ก็หลังจากนะครับที่ผมทำการขัดมุมที่มันมีมุมแหลมต่างๆออกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็เอาทรายเนี่ยมาเทซ้ำทางบนอีกทีนะ เพราะเราจะเห็นว่าบางทีมันจะมีช่องว่างระหว่างก้อนหินอยู่นะครับ ผมก็ต้องการที่จะให้ทรายเนี่ยเข้าไปอยู่บริเวณช่องว่างของหินทั้งหมดเลยนะครับ แล้วผมก็ทำการกวาดนะครับ กวาดทรายเนี่ยให้ไปเข้าบริเวณช่องว่างต่างๆนะ ก็จะออกมารูปแบบลักษณะประมาณนี้นะครับ เมื่อทรายเข้าไปแทนช่องว่างแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าผมจะพอแค่นี้ดีหรือเปล่านะ เพราะว่า อ่าพอทรายเข้าไปเต็มแล้วเนี่ยมันก็แน่นอยู่อยู่พอสมควรนะ จะมีบางตำแหน่งเนี่ยอาจจะไม่แน่นบ้างนะ ผมลองเดินเหยียบเหยียบดูนะครับ บางตำแหน่งอาจจะมีโยกโยกบ้างนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่มากนะครับ ซึ่งยอมรับได้นะ ถ้าใครแบบว่าเพียงพอกับตรงนี้นะ ผมก็ว่าน่าจะจบแค่ตรงนี้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเมื่อผมลองเอาน้ำฉีดลงไปนะครับ ผมเห็นว่าทรายที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมีการแบบเหมือนเหมือนหลุดออกมาด้วยนะครับ จึงทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันมันไม่ควรหลุดออกมานะครับ ผมก็เลยทำการที่จะคิดใหม่นะครับ ก็คือไปซื้อปูนมาลูกหนึ่งนะครับ ใช้ปูนลูกหนึ่งผสมกับทรายเลยครับ ก็เป็นผสมเป็นปูนคอนกรีตนะครับ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นะครับ ปูนหนึ่งทรายสองนะครับ ดังนั้นมันทำให้ผมต้องมาเสียเวลานะครับ ก็คือต้องขุดทรายเนี่ยที่อยู่ระหว่างช่องเนี่ยออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ปูนของเราเนี่ยลงไปแทนที่เนื้อเนื้อทรายตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยแน่นหนายิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครคิดว่าขั้นตอนนี้เราจะใส่ใส่ปูนนะครับ ผมว่าไม่ต้องเอาทรายใส่ลงไปนะ มันจะทำให้เรามาเสียเวลาที่ต้องมาขุดขุดร่องทรายตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เสียเวลาขุดร่องทรายเป็นชั่วโมงเลยนะครับนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ทำขุดร่องแล้วก็ผสมปูนนะครับ ในอัตราส่วนที่ผมบอกนะครับ ก็คือ สองต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง นะครับ ปูนหนึ่งทรายสองนะ ทำทำการผสมปูนแล้วก็เอาปูนที่ได้เนี่ยที่เราผสมเสร็จเนี่ยมาหยอดตามร่องที่เราขุดนะครับ ก็ได้อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าเกิดเราจะคิดว่าจะเอาปูนเนี่ยมาหยอดตามร่องอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าไม่ต้องเอาทรายไปเททับอีกรอบนึงนะครับ ทำให้เราเนี่ยเสียเวลามากเลยนะครับ ผมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมผิดพลาดและอยากจะมาแนะนำนะว่าถ้าเราจะใส่ปูนอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปเอาทรายใส่ด้านบนนะครับ เราเอาปูนเนี่ยมาใส่ตามร่องเลย ซึ่งวันนี้ผมก็ทำจนถึงกลางคืนเลยนะครับ เนี่ยไล่หยอดทรายผสมปูน สองสาม รอบนะครับ จนเสร็จไปนะครับ ในส่วนของการใส่ปูนนะก็อยู่สักประมาณสามทุ่มครึ่งนะทำจนถึงสามทุ่มครึ่งอันนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่ง นะผมก็มาดูว่าปูนที่ใส่ไปเนี่ยเขาก็เริ่มแห้งแล้วนะนี่ช่วงประมาณสักเก้าโมงเช้านะครับ ก็จะได้ลักษณะออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะทำการขัดนะเพราะว่า บางตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัว ปูนนะหยดลงบ้างนะครับหยดลงบน แผ่นของตัว หินของเราบ้างนะทำการล้างแล้วก็ขัดไปด้วยนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะตรงนี้นะครับ ก็ลักษณะของอ่ะฮะของตัวพื้นที่ผมใช้ในส่วนของหินทรายนะครับอันนี้มาใช้เนี่ยเป็นหินแผ่นเนี่ยนะครับก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับจะได้รูปร่างลักษณะประมาณนี้ถามว่ามันเรียบเป๊ะไหมผมต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เรียบเป๊ะนะครับมันจะมีความสูงต่ำเนี่ยที่ต่างกันออกไปและอีกอย่างเนี่ยพอเราใช้ตัวปูนนะครับใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะมี น้ำเนี่ยขังอยู่บ้างนะเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยเราก็ต้องทำเป็นเอียง slope อะไรต่างๆให้ดีนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดเป็นน้ำขังนะครับซึ่งของผมเนี่ยก็จะมีบางบริเวณเนี่ย มีน้ำขังอยู่ด้วยนะครับดังนั้นถ้าเราจะทำเนี่ยก็ควรที่จะวางแนวระดับอะไรต่างๆเนี่ยให้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นการขูดในส่วนของ ตัว ปูนเก่าปูนที่ผมหยอดไปเนี่ยมันติดอยู่นะครับก็จะ ทำการขูดออกนะครับเนี่ยครับก็จบมาก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมก็เริ่มเอาต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ย หาที่จัดวางต้นไม้นะครับ ก็นี้ผมก็อยากเสนอเป็นแนวทางนะครับสำหรับ ใครนะครับที่มีพื้นที่ที่บ้านของเราแล้วแบบ มันมีป่าหรือว่าหญ้าขึ้นจนไม่รู้จะทำอะไรนะ ถ้าง่ายที่สุดเลยอย่างที่ได้บอกไปก็คือเทปูนไปเลยนะครับก็จะง่ายสุดแต่นี้ผมใช้ตัวหินเป็นหินแผ่นเนาะเป็นหินแผ่นก็คือไปซื้อมานะตกกิโลละสามบาทนะครับอย่างที่ได้บอกไปนะกิโลละสามบาท ก็สามารถเอามาทำแบบผมได้แต่ว่าจะต้องใช้กำลังกายสักนิดนึงแล้วก็เสียเวลาทำสักนิดนึงนะครับ ก็จะได้ออกมาในรูปแบบอย่างนี้นะครับ ก็ในส่วนของตรงโคนของ อ่า ต้นจำปีนะครับแฟนผมเขาก็เอาต้นไม้เนี่ยมาปลูกไว้เลยตรงโคนนะครับ เพื่อ จะได้มีเป็นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ไปนะครับก็จะออกมา ลักษณะประมาณนี้นะก็ดูแบบสบายตาเขียวก็โอเคเลยนะครับสวยดีเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับ แล้วเป็นไอเดียสำหรับคนที่มีพื้นที่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ หรือว่าไม่รู้จะจัดการกับพื้นที่ยังไง กับที่มันมีหญ้าขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยของผมเนี่ยมีหญ้าขึ้นต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ แต่หลังจากที่ผมทำตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ผมก็มองว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะเอามาใช้งานนะครับ เป็นพื้นที่นั่งทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยณตรงนี้ได้นะครับผม ถ้ายังไงนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับจนจบเนี่ย ถ้าชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ยังไงก็จะทำคลิป อ่า คราวหน้ามาอีกนะครับ ว่าจะมีการปรับปรุงพื้นที่อะไร มาอีกนะครับผม ยังไงก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีนะครับผม